สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะพบกับช่องครูนิดติดสอนนะคะ วันนี้นะคะครูนิดจะมาสอนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบข้อความ ประโยคคำตัวอักษรตัวเลขนะคะ เพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เครื่องหมายวรรคตอนแต่ละตัวนะคะ จะมีชื่อเรียกวิธีการใช้ วิธีการอ่านเครื่องหมายอย่างไรค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นจุลภาคหรือลูกน้ำค่ะ จะใช้คั่นข้อความคำหรือตัวเลขนะคะ ตัวอย่างเช่น อย่างตัวเลขนะคะ สองพันห้าร้อย ห้าหมื่นหกพัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ใช้แยกข้อความนะคะ เช่น จังหวัดในภาคเหนือ เช่น เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็ลำปางนะคะ โดยวิธีการอ่านเครื่องหมายนี้นะคะ ก็ไม่ต้องอ่านเครื่องหมายค่ะ ให้อ่านตัวเลข หรือให้อ่านข้อความไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่องหมายสัญญาประกาศค่ะ หรือขีดเส้นใต้ นะคะ อันนี้จะใช้เน้นข้อความ นะคะ วิธีการใช้ก็คือไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ ให้อ่านตามข้อความที่ปรากฏได้เลยนะคะ แต่ให้เราระลึกอยู่ในใจเสมอว่า ถ้าเกิดมีเครื่องหมายขีดเส้นใต้ใต้ข้อความนะคะ จะต้องเขาต้องการเน้นนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เช่น ข้อใดไม่ถูกต้องแบบนี้นะคะ คือต้องการเน้น ข้อใดไม่ถูกต้อง ต้องการเน้นคำว่าไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจค่ะ จะใช้เขียนไว้หลังคำอุทานนะคะ เช่น โอ๊ยเจ็บจัง เอ๊ะ ใครมาแบบนี้นะคะ ใช้ง่ายๆค่ะ วิธีการอ่านก็คือไม่ต้องไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายค่ะ แค่อ่าน อาอาจจะเน้นคำในส่วนของคำที่อยู่ด้านหน้าของอัศเจรีหน่อยแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายอัญประกาศค่ะ หรือเครื่องหมายคำพูด จะใช้เขียนคร่อมคำหรือข้อความที่ต้องการเน้น แล้วก็ใช้เขียนคร่อมบทสนทนานะคะอ่าตัวอย่างนะคะ เช่น วายุมีชื่อเล่นว่าสายลมนะคะอ่าอันนี้จะเป็นการเน้นนะคะ ชื่อเล่นว่าวายุเนี่ยเขามีชื่อเล่นว่าสายลม ต้องการเน้นชื่อเล่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ครูถามว่านักเรียนไปไหนมาคะ อันนี้จะเป็นบทสนทนาเนาะ นักเรียนไปไหนมาคะเนี่ย คือเป็นบทสนทนาของคุณครูที่ถามนักเรียน ค่ะ ส่วนข้อความที่ตอบว่าไปโรงอาหารมาค่ะ อันนี้เป็นข้อความที่นักเรียนตอบนะคะ จะเป็นบทสนทนาของครูกับนักเรียนค่ะ โดยวิธีการอ่านเครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยนะคะ เราจะไม่อ่านชื่อเครื่องหมายค่ะ แต่เราจะอ่านตามข้อความที่ปรากฏเลย ต่อไปเป็นเครื่องหมายบุพสัญญาค่ะ หรือเครื่องหมายละนะคะ ก็จะใช้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่บรรทัดเหนือขึ้นไปเพื่อไม่ต้องเขียนคำซ้ำกันนะคะ เช่น เห็นไหมคะตัวอย่าง พัดสอนอ่านว่าพัดสอนดุสิตอ่านว่าดุสิตนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะใช้เครื่องหมายบุพสัญญาหรือเครื่องหมายละนะคะ ละคำว่าอ่านว่าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำ ต่อไปเป็นเครื่องหมายไปยานน้อย จะจะใช้เขียนไว้หลังคำที่เป็นชื่อเฉพาะหรือคำยาวบางคำเพื่อที่จะย่อคำนั้นๆนะคะ เช่นคำว่าโปรดเกล้าเห็นไหมคะ ต้องอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กรุงเทพต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานคร เห็นไหมคะ การอ่านเครื่องหมายปยานน้อยเนี่ยไม่ต้องอ่านชื่อค่ะ แต่ว่าให้อ่านคำเต็มของคำนั้น นะคะ ต่อมาเป็นทับค่ะ ทับนะคะจะใช้แบ่งเลขที่ หรือว่าใช้แหวหรือใช้แบ่งวันเดือนปีค่ะ ถ้าใช้แบ่งเลขที่เนี่ยให้อ่านว่าทับค่ะ แต่ว่าถ้าใช้แบ่งวันที่เนี่ยให้อ่านเป็นวันเดือนปีไปเลยค่ะอ่า อย่างเช่นถ้าใช้แบ่งเลขที่เนี่ยก็จะเช่นบ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งใช่ไหมคะแบบนี้ เช่นบ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคะอ่านว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งอ่า ส่วน วัน เห็นไหมคะ สิบสี่ทับสิบ ทับหกห้าแบบนี้ไม่ได้อ่านว่า สิบสี่ทับสิบทับหกห้านะคะให้อ่านว่าวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นเครื่องหมายไมยมุกค่ะอ่าไมยมุกนะคะจะใช้ซ้ำคำค่ะใช้ซ้ำวลีแล้วก็ใช้ซ้ำประโยคค่ะวิธีการใช้นะคะเอ่อจะไม่อ่านชื่อเครื่องหมายนะคะแต่ว่าจะอ่านข้อความคำประโยคหรือวลีนั้นซ้ำนะคะอ่ะเราก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะคะอย่างเช่นใช้ซ้ำคำนะคะเช่นคำว่า เด็กๆวิ่งเล่นนะคะก็คือซ้ำคำว่าเด็กๆนะคะใช้ซ้ำวลีก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งฉันต้องเดินหลายเที่ยวนะคะก็คือใช้ซ้ำวลีวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ และสุดท้ายเป็นใช้ซ้ำประโยคค่ะเช่น ฉันเล่นชนะแล้วฉันเล่นชนะแล้วแบบนี้นะคะจะดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะ อ่าบางอันก็จะซ้ำคำซ้ำวลีหรือซ้ำประโยคแบบนี้จะต้องดูเป็นรายกรณีไปค่ะ เครื่องหมายไปยานใหญ่ มักจะใช้เขียนไว้ข้างหลังข้อความที่จะมีต่อไปอีกมากนะคะหรือใช้เขียนไว้ระหว่างกลางข้อความซึ่งตัดมาจากข้อความเต็มค่ะตัวอย่างก็คือตัวอย่างของ ใช้เขียนไว้หลังข้อความที่จะมีต่อไปอีกมากนะคะก็คือตัวอย่างบุคคลสำคัญของประเทศไทยเช่นสุนทรภู่ท้าวสุรนารี และอื่นๆถ้าเขียนไว้หลังข้อความที่จะมีต่อไปอีกมากนะคะเราจะอ่านเครื่องหมายว่าและอื่นๆค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะคือใช้เขียนระหว่างกลางข้อความซึ่งตัดมาจากข้อความเต็มตัวอย่างนะคะเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีข้าวรพุทธเจ้า ละถึงดุจถวายชัยชโย เห็นไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ระหว่างกลางเราจะเราจะอ่านเครื่องหมายนี้ว่าละถึงค่ะแต่ถ้าอยู่ข้างหลังข้อความเราจะอ่านเครื่องหมายนี้ว่าและอื่นๆ ไม่ยากเลย ต่อไปนะคะเป็นเครื่องหมายมหัพภาคค่ะหรือจุดอ่ะใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อนะคะ ใช้เขียนหลังตัวเลขหรือกขคเพื่อบอกลำดับ ใช้เขียนขั้นตัวเลขบอกเวลาระหว่างชั่วโมงกับนาที แล้วก็ใช้เป็นจุดทศนิยมตามตัวอย่างเลยเห็นไหมคะพศ ตัวย่อนะคะอ่านว่าพุทธศักราชหนึ่ง สอง สามนะคะเป็นลำดับหนึ่ง สอง สาม เก้าจุดหนึ่งศูนย์อ่านว่าเก้านาฬิกาสิบนาทีแบบนี้นะคะ อันนี้อาจจะต้องมีนอด้วยเนาะ นอนะคะ อ่ะต่อไปเป็น หกจุดห้าศูนย์ บาทอ่านว่าหกสิบบาทห้าสิบสตางค์แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเครื่องหมายปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามอันนี้นะคะจะเห็นบ่อยจะใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความที่เป็นคำถามนะคะเขียนหลังข้อความนะคะเช่นเธอจะไปไหนนะคะให้อ่านว่าเธอจะไปไหนนั่นแหละไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนะคะอ่าเขียนในโจทย์วิชาคณิตศาสตร์นะคะเช่นห้าคูณแปดเท่ากับ เท่าไหร่ให้อ่านแบบนี้นะคะไม่ได้อ่านชื่อเครื่องหมายปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามนะคะจะอ่านตามบริบทค่ะว่าใช้ในบริบทไหนถ้าใช้กับข้อความก็เป็นคำถามถ้าใช้กับตัวเลขก็เป็นคำถามเหมือนกันค่ะอืม ก็คือเครื่องหมายคำถามเลยเนาะ อ่า ใช้กับข้อความเช่นเธอจะไปไหนไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนะคะให้อ่านว่าเธอจะไปไหนเลยอ่าใช้เขียนในโจทย์คณิตศาสตร์ก็คือเช่นห้าคูณแปดเท่ากับเท่าไหร่เงี้ยเครื่องหมาย question mark เราก็จะอ่านว่าเท่าใดแบบนี้เนาะ ต่อไปนักขลิขิตหรือวงเล็บค่ะ ใช้กับตัวอักษรหรือตัวเลขที่เป็นหัวข้อนะคะเช่นกการอ่านขอการเขียนหนึ่งการบวกสองการคูณแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้กับตัวเลขในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเช่นนี่นะคะ หกคูณห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่เวลาอ่านนะคะจะต้องอ่านว่าหก คูณวงเล็บ เปิดห้าบวกวงเล็บปิดเท่ากับเท่าไหร่คะเวลาอ่านต้องอ่านเป็นวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดนะคะแต่ถ้าเวลาอ่านข้อให้อ่านเป็นข้อเลยนะคะอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นใช้เขียนกำกับข้อความนะคะกำกับข้อความที่อธิบายไว้เพิ่มเติมเพื่อให้ข้อความนั้นๆนะคะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอย่างตัวอย่างนะคะ จะต้องอ่านว่า พระยาศรีสุนทรโวหารวงเล็บน้อยอาจารยางกุลแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นยัตติพังค่ะ ยัตติพังนะคะจะใช้เขียนแยกคำอ่านนะคะ แล้วก็ใช้เขียนแยกตัวอักษรค่ะ เช่น ยัตติพังนะคะ อ่านว่า ยัตติพัง ใช้เขียนละตัวอักษร เช่น หนึ่งถึงห้า แบบนี้ให้อ่านว่า หนึ่งถึงห้า นะคะ อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ บทเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะอ่านักเรียนนะคะก็ไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สามารถ เปิดวิดีโอเล่นซ้ำดูได้นะคะ หากยังไม่เข้าใจค่ะ สำหรับวันนี้นะครูนิดก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ